ดี๋ยวนี้คือจะกินชาบูอ่ะมันไม่ยากเลยนะ เพราะว่าเราอ่ะสามารถสั่งบ้านมากินที่ชาบูได้ง่ายๆเลยค่ะ คือวันนี้นะคะ พวกเราอยากกินชาบูมาก เราก็เลยสั่งเนื้อน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มต่างๆมาจาก Meat More อันนี้เขาส่งมาให้ในรถตู้เย็นนะคะ คือเราอยากกินเนื้อมากก็เลยสั่งเนื้อพรีเมียมไทยวากิว A5 มาเลยค่ะ2เซตก็จะได้เป็นเนื้อส่วนชายท้อง ส่วนใบบัวสเต็ก ส่วนซี่โครง อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเนื้อส่วนหมวก ribeye ส่วนสันสะโพก แล้วก็ส่วนปลาช่อน แล้วเราก็สั่งน้ำจิ้มต่างๆ ไข่ดองข้าวผัดกระเทียมเราก็สั่งมาด้วย แล้วอยากจะบอกว่าเซตเนื้อที่เราสั่งมาลดราคาอยู่จาก 1,067 นะคะเหลือ 649 คือลดไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะมาค่ะ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็เริ่ม eat ได้ น้ำจิ้มที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มพอนสึคือเราชอบน้ำจิ้มพอนสึมาก กินกับเนื้อคือตัดรสชาติกันได้ดี อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มงาขาวค่ะ คือมันเป็นน้ำจิ้มที่เข้มข้นมากกลมกล่อมแล้วก็หอมงาคั่วคือเอามากินกับเนื้อนะมันทำให้เนื้อนัวมาก ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ยากิค่ะคืออันนี้รสชาติจัดจ้านมากมีความเผ็ดนิดๆแล้วก็หอมเต้าหู้ยี้ขออนุญาตพูดถึงเนื้อบ้างนะคะ คือเนื้อเขาดีจริงๆ คือมันมีความนุ่มแล้วก็หอมทุกตัวดูลายดิมันแทรกสวยมาก สไลด์มาบางกำลังดีแกว่งไม่กี่ทีก็กินได้แล้วคือใครที่ต้องการกินชาบูอยู่ที่บ้านและอยากกินเนื้อพรีเมียมสั่งเนื้อจาก Meat More คือตอบโจทย์มาก และนี่คือไข่แดงดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ เราตั้งใจจะเอามากินกับข้าวผัดกระเทียมแล้วก็เนื้อพอเอาทุกอย่างมารวมกันปุ๊บก็จะกลายเป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ดอง อุ้ยทุกคนดูดิมันน่า eat ไม่ไหว ไข่แดงดองของเขาอ่ะมันจะมีความหนึบหนับนัวนัวมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติเค็มนิดๆจากน้ำดอง แกการที่ได้กินชาบูเนื้อพรีเมียมอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเราสามารถแต่งตัวสบายๆนั่งกินชาบูชิลๆได้เลย แต่ถ้าบ้านใครอยู่กรุงเทพหรือว่าพัทยาเนี่ยเขาก็มีหน้าร้านด้วยนะ อย่างที่พัทยานะคะจะอยู่ที่ Little Walk คือที่ร้านน่ะมีเนื้อให้เลือกเยอะมากและลานตาสุดๆ แล้วที่สำคัญราคาดี นอกจากเนื้อแล้วเนี่ย Meat More เขาก็มีทะเลดองด้วยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกมาซื้อที่หน้าร้านเนี่ยก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คอมเมนต์เอาจริงนะเหมาะสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ที่บ้านมากฝากกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วลองสั่งมากินกันดูนะ